Emmaus Bible Course was launched in two thousand sixteen, driven by a vision to equip believers with the Word of God and lead them to experience a victorious, fruitful, and purposeful life that God has made available through the finished work of Jesus Christ.
หลักสูตร เอมมาอูส ได้เริ่มเปิดในปี สองพันสิบหก ด้วยหัวใจและนิมิตที่ต้องการตระเตรียมผู้เชื่อด้วยถ้อยคำของพระเจ้า และนำพวกเขาไปสู่ชีวิตแห่งชัยชนะ การเกิดผลและจุดประสงค์ที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ให้ผ่านการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์
This course will deepen your understanding of God's Word, strengthen your faith, and empower you to live out your Christian life with confidence and great effectiveness.
หลักสูตรนี้จะทำให้คุณเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง เสริมกำลังความเชื่อ ส่งเสริมให้คุณดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยความมั่นใจและเกิดผลอย่างมากมาย
Through comprehensive and engaging lessons, as well as practical insights, we aim to foster a transformative relationship with God and a tangible expression of faith.
ผ่านบทเรียนที่ทำให้คุณเห็นภาพในมุมกว้างที่น่าสนใจ และนำไปใช้ได้จริง โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง และกล้าแสดงความเชื่อของคุณในลักษณะที่ผู้อื่นสามารถมองเห็นและรับรู้ได้
You will be set free from the fruitless system of self-dependence and learn how to walk in the power and blessings of the new covenant through subjects like understanding the covenants of law and grace and righteousness in Christ.
คุณจะเป็นอิสระจากระบบการพึ่งพาตัวเองที่ไม่เกิดผล และจะได้เรียนรู้ที่จะเดินในพลังและพระพรของพันธสัญญาใหม่ ผ่านวิชาต่างๆ อย่างเช่น ทำความเข้าใจกับพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติและพระคุณ และความชอบธรรมในพระคริสต์
You will also learn truths that can set you free from the poisons that destroy your heart through subjects like spirit, soul, and body, and whole heart.
คุณจะได้เรียนรู้ความจริงที่จะช่วยคุณให้หลุดพ้นจากพิษที่ทำลายหัวใจของคุณ ผ่านวิชา วิญญาณ จิตใจและร่างกาย และความสมบูรณ์ของหัวใจ
Be equipped to guard yourself against deception by learning how to correctly understand and interpret the Bible through subjects like Bible interpretation and biblical worldview.
คุณจะได้รับการตระเตรียมให้ป้องกันตัวเองจากการถูกหลอก ด้วยการเรียนรู้การตีความหมาย และทำความเข้าใจกับพระคัมภีร์ให้ถูกต้อง ผ่านวิชาการตีความหมายพระคัมภีร์ และมุมมองตามแนวทางพระคัมภีร์
Our online Bible course offers every believer from all walks of life the opportunity to grow in their relationship with Christ, live the life God designed for them, and fulfill their God-given purpose in this life.
หลักสูตรพระคัมภีร์ออนไลน์ของเรา ได้เปิดโอกาสให้ผู้เชื่อทุกคนจากทุกอาชีพได้เติบโตขึ้นในด้านความสัมพันธ์กับพระคริสต์ ดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้สำหรับพวกเขา และทำตามจุดประสงค์ที่พระเจ้ามอบให้
Register today and prepare to embark on an adventurous journey in God's plan for your life.
ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้และเตรียมพร้อมที่จะก้าวออกไปตามแผนการอันน่าตื่นเต้นของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ
There's so many people in this world who are denying obvious truths.
มีผู้คนมากมายในโลกใบนี้ที่กำลังปฏิเสธความจริงที่เห็นได้อย่างชัดเจน
There are many, many people who wrongly believe the truth is up to the individual interpretation and understanding.
มีหลายๆคนที่มีความเชื่อว่าความจริงนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตีความหมายของเขาหรือว่าการกำหนดของเขาเอง
Many people believe that there is no absolute standard and source of truth.
หลายๆคนเขาเชื่อว่ามันไม่มีมาตรฐานของความจริงหรือแหล่งของความจริงเดียว
And this is a big lie. This is a big deception happening right now in our world.
นี่คือสิ่งที่กำลังเอ่อหลอกลวงผู้คนในโลกของเราในทุกวันนี้
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, as you have seen an announcement, registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เราคิดว่าคุณน่าจะได้เห็นวิดีโอประกาศสำหรับการเปิดรับสมัครหลักสูตรการเรียนพระคัมภีร์ เอมมาอูส ออนไลน์แล้ว
You know, don't let this opportunity pass you by.
อย่าปล่อยให้โอกาสตรงนี้ต้องผ่านคุณไป
Sign up and invest in your spiritual growth.
ลงทะเบียนเรียนได้เลยเพื่อคุณเองจะได้ลงทุนกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณที่จะเติบโตและเข้มแข็งขึ้น
I promise you, the Word of God and the Spirit of God will transform your life.
ผมรับประกันเลยว่าถ้อยคำของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระองค์นั้นจะช่วยคุณในการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอน
So click the link underneath this video and sign up today.
คุณสามารถที่จะคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอนี้เพื่อที่จะสมัครเรียนได้นะครับ
Well, also, we also want to thank you for joining us to study God's Word today.
เราเองก็อยากจะขอบคุณที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราอีกครั้งหนึ่ง
This week, we're gonna talk about walking in the truth.
ในสัปดาห์นี้เราอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการเดินในความจริง
You know, one of the greatest, uh, revelations we find in the scriptures
การเปิดเผยสำแดงที่สำคัญที่เราพบในพระคัมภีร์
is to know the source of truth.
คือการที่เราได้รู้จักกับแหล่งของความจริง
The source of truth is God.
แหล่งของความจริงตรงนี้คือพระเจ้า
And so when we live our life, we must learn to walk in the truth.
ดังนั้นเมื่อเราดำเนินชีวิตเราจำเป็นจะต้องฝึกฝนที่จะดำเนินชีวิตในความจริง
As we know that we live in this fallen world,
อย่างที่เราก็ทราบกันดีว่าทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งไม่ดีมากมาย
and there's so many paths in front of us that can take us to destructive paths.
แล้วมันก็มีเส้นทางมากมายที่อยู่ข้างหน้าเรา อยากให้เราเลือกมันอาจจะเป็นเส้นทางที่นำเราไปสู่ความพินาศ ก็ได้
You know, that can lead us to bondages and pain and sorrow.
หรือ หรือจะเป็นเส้นทางที่นำเราไปสู่การตกเป็นทาสความโศกเศร้าเสียใจและความเจ็บปวด
You know, when we learn to walk in the truth,
เมื่อเราเรียนรู้ที่จะเดินในความจริง
we will walk in freedom, victory, and fruitfulness.
ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะในการเกิดผล แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดี
By understanding the Word of God,
ด้วยการที่เราเองเข้าใจถ้อยคำของพระเจ้า
we can know how to walk in the truth in every area of our lives.
ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะเลือกเดินในความจริง แล้วเราก็จะเห็นผลที่ดีเกิดขึ้นในทุกด้านของชีวิต
As you have heard me say many times, we have only one life and we should live it well and effectively.
อย่างที่คุณเองก็ได้ยินผมพูดมาตลอดเลยว่าเรามีแค่ชีวิตเดียวเท่านั้นบนโลกนี้ ดังนั้นเราควรที่จะดำเนินชีวิตให้ดีให้มีประสิทธิภาพแล้วก็คุ้มค่าที่สุด
You know, the life that we have now, right now, is not a practice. This is it. We have <laughs> only one chance at life.
ชีวิตที่เรามีอยู่บนโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นโอกาสให้เรามาฝึกฝนการดำเนินชีวิตแล้วนะ เพราะว่าเรามีแค่ชีวิตเดียวเราจึงมีโอกาสเดียวจริงๆ
And so learning to walk in the truth helps us to live effectively.
การฝึกตัวเองที่จะดำเนินชีวิตหรือเดินอยู่ในความจริงนั้นก็จะทำให้ชีวิตของเราเกิดผลอย่างมากมาย
Now, before we get deeper into this teaching today,
แต่ก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดสำหรับบทเรียนนี้ด้วยกัน
let's look at what's happening in the world today.
อยากจะให้เรามาดูด้วยกันก่อนว่าตอนนี้โลกของเรานั้นเกิดอะไรขึ้น บ้าง
You know, there's so many people in this world who are denying obvious truths.
มีผู้คนมากมายในโลกใบนี้ที่กำลังปฏิเสธความจริงที่เห็นได้อย่างชัดเจน
There are many, many people who wrongly believe the truth is up to the individual interpretation and understanding.
มีหลายๆคนที่มีความเชื่อว่าความจริงนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตีความหมายของเขาหรือว่าการกำหนดของเขาเอง
Many people believe that there is no absolute standard and source of truth.
หลายๆคนเขาเชื่อว่ามันไม่มีมาตรฐานของความจริงหรือแหล่งของความจริงเดียว
And this is a big lie. This is a big deception happening right now in our world.
นี่คือสิ่งที่กำลังเอ่อหลอกลวงผู้คนในโลกของเราในทุกวันนี้
So they say things like, well, there's no absolute truth. There is your truth and there's my truth.
เขาก็จะบอกว่าโอ้มันไม่มีความจริงแบบอันความจริงแท้อันเดียวหรอก มันก็มีว่าความจริงของเธอความจริงของฉัน
No one can say that what I believe is the ultimate absolute truth.
ไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าความจริงที่ฉันเชื่ออยู่นี่แหละคือความจริงที่แท้จริง
And so, so they say things like, well, you can believe in your truth. I believe in my truth. Let's not bother each other.
เขาก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรเธอก็เชื่อในความจริงของเธอฉันก็เชื่อในความจริงของฉันเพื่อเราเองจะอยู่กันอย่างสงบสุข
Now, that's a very dangerous mindset, a very dangerous belief system to hold on to.
อันนี้ก็จะถือว่าเป็นระบบความเชื่อหรือระบบความคิดที่เป็นอันตรายมากๆ
Because truth has to have an absolute standard.
เพราะอย่าลืมว่าความจริงจำเป็นจะต้องมีมาตรฐานด้วย
If truth does not have an absolute, unchangeable source and standard,
ถ้าความจริงนั้นน่ะไม่ได้มีมาตรฐานที่แท้จริงไม่ได้มีแหล่งของความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
then we cannot rely on truth.
เราก็ไม่สามารถที่จะไปเชื่อถือว่าสิ่งนี้มันคือความจริงได้
Because if the standard of truth or the source of truth changes every day depending on the individual,
ถ้าเกิดว่ามาตรฐานหรือแหล่งของความจริงตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนไปทุกๆวันเลยก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นความจริงของใคร
or depending on a culture or depending on a society,
หรือว่าขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมขึ้นอยู่กับสังคมนั้นๆมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่อันตราย
then that's very dangerous. You know, truth has to have a solid foundation, a solid anchor.
ความจริงจำเป็นจะต้องมีพื้นฐานมีมาตรฐานที่หนักแน่นมั่นคงและไม่มีวันเปลี่ยนไป
Truth has to be something beyond our feelings.
ความจริงมันจะต้องเป็นสิ่งที่เกินกว่าความรู้สึกของเรา
Truth has to be something beyond our opinions.
หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับความคิดเห็นส่วนตัวของเราเอง
You know, truth has to be above our culture.
ความจริงก็จะต้องอยู่เหนือกว่าวัฒนธรรมของเรา ด้วย
Truth has to be above our own experiences.
ความจริงจะต้องอยู่เหนือประสบการณ์ของเราเอง
Truth has to be above religion.
ความจริงก็จะต้องอยู่เหนือศาสนา
You see, when we say that, you know, there is no absolute truth,
เมื่อเราบอกว่าเออมันไม่ได้มีหรอกความจริงแท้อันเดียวน่ะ
then people will believe in anything and they say they believe in the truth.
มันก็จะทำให้ผู้คนก็ไปเลือกเชื่ออะไรก็ได้แล้วเขาก็จะสรุปว่าสิ่งที่เขาอยากจะเชื่อนั้นคือความ จริง
You know, that's the most dangerous thing happening in our world today.
แต่การคิดแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียและเป็นอันตรายมากๆและสิ่งนี้ก็กำลังเกิดขึ้นในโลกของเรา
And as Christians, because through the Bible we believe in the kingdom of darkness,
ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราก็มีความเชื่อเกี่ยวกับอาณาจักรแห่งความมืด
we believe that the kingdom of darkness exists. It's a spiritual reality.
เราเชื่อว่าอาณาจักรแห่งความมืดนั้นน่ะมีอยู่จริงแล้วก็เป็นอาณาจักรที่อยู่ในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
And the kingdom of darkness always works against the truth.
และอาณาจักรแห่งความจริงก็จะคอยทำงานต่อต้านกับความจริงเสมอ
And so the kingdom of darkness is always working against the truth.
อาณาจักรแห่งความมืดเนี่ยก็จะคอยทำงานต่อต้านกับความจริงตลอดเลย
And this is what we are seeing, the manifestation in our world.
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นปรากฏขึ้นในโลกของเราทุกวันนี้
Even in the Western world today, if you look at education system and educational centers,
ถ้าเราดูในโลกทางฝั่งตะวันตกทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการศึกษาของเขาการเรียนในมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนต่างๆ
you know, they're pushing this mindset stronger and stronger.
เขาก็พยายามที่จะผลักดันให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนเนี่ยมีแนวความคิดแบบนี้มากขึ้น
You know, truth is up to the individual.
เขาก็จะบอกว่าความจริงมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลน่ะขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะเชื่ออะไร
There's nothing such as uh, uh, absolute truth.
มันไม่มีที่เราจะมาบอกว่ามีความจริงเดียวเท่านั้น
And this is creating So many problems in the world, in our societies.
การถ่ายทอดลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหาหรือว่าสิ่งไม่ดีขึ้นมากมายในสังคมของเรา
This kind of understanding or belief is even affecting personal identity.
ความเข้าใจแบบนี้ความเชื่อแบบนี้มันก็เลยส่งผลกระทบกับเรื่องของตัวตนด้วย
I know this is a sensitive issue, but we need to talk about this.
ผมรู้ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะบอบบางแต่ว่ามันก็เป็นความจริงที่เราจะต้องพูดถึง ด้วย
This is the reason, sadly, so many people believe that if I feel, if a man feels like a woman, then they are a woman.
มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เราจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยหลายๆคนที่เป็นผู้ชายแล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็เลยเลือกอยากจะเป็นผู้ หญิง
If a woman feels like she's a man, then she's a man.
หรือถ้าผู้หญิงรู้สึกตัวเองว่าเป็นผู้ชายเขาก็จะเป็นผู้ชาย
You know, that is a, a violation of simple biological truth.
อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างง่ายๆของการที่ทำให้เราได้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยปฏิเสธความจริงของ พระเจ้า
And so when we start believing that my feelings is my truth,
เมื่อเราเริ่มเชื่อว่าความรู้สึกของฉันเป็นความจริง
you know how dangerous it is. It leads us into bondage, not freedom.
คุณเห็นไหมว่ามันก็จะเป็นอันตรายมากๆเพราะความเชื่อแบบนี้เนี่ยก็จะนำเราให้ยังตกเป็นทาสในเรื่องนั้นอยู่มันจะไม่ทำให้เราเห็นอิสรภาพเกิดขึ้นในด้านนั้นเลย
And let's let me back up and say this.
ผมอยากจะย้อนกลับมาแล้วก็พูดถึงตรงนี้นิดหนึ่ง
Okay. When, when we see people who are struggling with their identity about gender,
เมื่อเราเห็นบางคนเขากำลังต่อสู้ดิ้นรนเกี่ยวกับตัวตนของเขาในเรื่องของ เพศ
you know, let's have compassion on them.
เราก็มีความรักเขามีความสงสารเขา
Doesn't mean that we compromise the truth,
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมประนีประนอมกับความ จริง
but instead of judging them,
แต่แทนที่เราจะไปตัดสิน เขา
let's have compassion and preach the gospel to them and help them with the truth in love.
อยากจะให้เรามีใจเมตตากับเขาโดยการประกาศข่าวประเสริฐซึ่งเป็นความจริงเพื่อเขาจะได้หลุดพ้นจากจุดจุด นี้
You know, this should always be our Christian approach to issues like this.
แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นการแสดงความรักของคริสเตียนและคริสเตียนก็ควรที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้ด้วยการประกาศข่าวประเสริฐที่เป็นความจริง
You know, the reason I'm using this as an example is because it's so clear in our world today.
เหตุผลที่ผมเนี่ยเลือกยกตัวอย่างในเรื่องนี้เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนมากในโลกของเรา
And so what I'm saying here is this: truth must have an absolute source
สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือความจริงจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
that's higher than this world,
แล้วความจริงตรงนี้ก็อยู่สูงเหนือกว่าทุกสิ่งในโลก
higher than any opinions.
อยู่สูงเหนือกว่าทุกความคิด เห็น
It must be a source that cannot change.
และจะต้องเป็นแหล่งที่มาที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
And we, as we, we as Christians, we know that God is a source of all truth.
แล้วเราในฐานะที่เป็นคริสเตียนเราก็รู้และเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งความจริงทั้งหมด
So this week, we're gonna learn four ways to walk in the truth.
ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้สี่วิธีด้วยกันที่จะช่วยให้เราได้เดินในความจริง
Now, let's begin by talking about the first one.
แต่วันนี้ก็อยากจะเริ่มต้นด้วยวิธีที่หนึ่งก่อน
See, if you want to walk in the truth,
ถ้าคุณเองอยากจะเดินในความจริง
you have to live a Christ-focused life.
คุณจะต้องดำเนินชีวิตโดยการจดจ่อที่พระคริสต์หรือว่าให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลาง
You might say, why?
คุณอาจจะสงสัยว่าทำไม
Well, let's read this scripture first.
ก็ให้เรามาอ่านจากในข้อพระคัมภีร์นี้ด้วยกันก่อน
In John one fourteen, it says,
ในยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ได้บอก ว่า
And the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
พระวาทะได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง เราทั้งหลายได้เห็นพระสิริของพระองค์ คือพระสิริอันสมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา
And we know that, yes, Jesus became a human so that he can die for us on the cross and redeem us.
เรารู้ว่าพระเยซูคริสต์นั้นมาเกิดเป็นมนุษย์ และพระองค์เองก็จำเป็นจะต้องถูกตรึงตายบนไม้กางเขนเพื่อที่จะไถ่เราจากความบาป
But Jesus also came to redeem us back into the truth.
แต่พระเยซูเสด็จมาก็เพื่อจะนำเรากลับไปสู่ความจริงด้วย
Truth is found in the person of Jesus Christ.
เราจะพบกับความจริงนี้ได้ในบุคคลและบุคคลนั้นก็คือพระเยซูคริสต์
Now notice the last part of this verse says that Jesus is full of grace and truth.
ให้เราดูในประโยคตรงนี้ที่บอกว่าพระเยซูนั้นทรงบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง
So when we know Jesus Christ,
เมื่อเรารู้จักกับพระเยซูคริสต์
when we accept his finished work, redemptive work at the cross,
เมื่อเรานั้นน่ะยอมรับการงานการไถ่ของพระองค์ที่บนกางเขน นั้น
and when we put Jesus in the center of our lives,
แล้วเราให้พระเยซูอยู่ที่จุดศูนย์กลางของชีวิต
we can walk in the truth.
เราเองก็สามารถที่จะเดินในความจริง ได้
See, if we don't focus on Jesus, we cannot walk in the truth.
แต่ถ้าเราเองไม่ได้จดจ่อที่พระเยซูเราก็ไม่สามารถจะเดินในความจริงได้เลย
So, brothers and sisters, walking in the truth actually is <laughs> not an option.
พี่น้องทุกๆคนครับ การเดินในความจริงน่ะ มันไม่ใช่ทางเลือกของเราเลยนะ
If we want to find true life,
ถ้าเราเองอยากจะพบกับชีวิตที่แท้จริง
true freedom,
อิสรภาพที่แท้จริง
true success and fruitfulness in our lives,
ความสำเร็จที่แท้จริง การเกิดผลอย่างมากมายใน ชีวิต
if we want to live an effective life,
ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่มีประสิทธิภาพและเกิดผล
we must walk in the truth by focusing on Jesus Christ.
เราจำเป็นต้องเลือกที่จะเดินในความจริงโดยการจดจ่อที่พระเยซูคริสต์
Well, our time is up. I hope you'll join us tomorrow again.
เวลาของเราวันนี้หมดแล้วนะครับ ยังไงเราเชื่อว่าพรุ่งนี้ทุกคนจะกลับมาเรียนรู้ความจริงตรงนี้กับเราอีกครั้งหนึ่ง
Have a blessed day today.
ขอให้วันนี้เต็มล้นไปด้วยพระพรของพระเจ้านะครับ